งานนี้มีสะดุ้งพ่อน็อตดุแม่ชมพู่กลางไอจีหลังเห็นภาพนี้ของคุณภรรยา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตหลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวเน็ตทั้งประเทศและแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวที่จัดได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัย ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่ได้โพสต์ภาพของตัวเองเป็นการโปรโมทคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์หรูยี่ห้อหนึ่ง แต่มีความพีคอยู่ที่ว่าหลังจากที่พ่อน็อตเห็นภาพนี้ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าแม่เอาเท้าลงจากโซฟาด้วย ซึ่งแม่ชมเองก็ได้ตอบกลับไปว่ารองเท้าใหม่ไม่เคยเหยียบพื้นเลยจ้างานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถึงหนุ่มน็อตวิศรุตว่านานๆทีจะเห็นคุณพ่อดุคุณแม่ออกสื่อ ก็ต้องบอกเลยว่าสะดุ้งสะเทือนกันไม่น้อย แต่ก็แหมสายแฟร์อะพ่อ แถมยังไม่เคยใส่เดินไปไหน ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ